ชีวิตปัจจุบันเงาะ กชกรหายจากวงการ ห้า ปี เพิ่งรู้เคยคบดารารุ่นน้อง เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาในเรื่องนางทาสหรือเงาะที่ได้มีโอกาสมาเปิดใจกับทีมข่าวทันดาราถึงเรื่องความรักกับนักแสดงรุ่นน้องแดนดนัยที่เคยศึกษาดูใจกันในระยะช่วงเวลาหนึ่ง โดยเงาะเล่าว่ามีข่าวว่าเราคบกับรุ่นน้องอายุน้อยกว่า แต่ว่าเราไม่ได้คบกันเหมือนเป็นความรัก มันไม่ใช่เพราะว่าเราคบกันแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เขาบอกว่าเราดูเป็นผู้หญิงบุคลิกดี สวย เป็นคนที่ดูแลตัวเอง ด้วยอายุขนาดนี้ยังดูแลตัวเองได้แบบนี้ เขาเลยให้ความสนใจเขามาคุยด้วย ก่อนหน้านี้ตัวเองไม่ได้ชอบเด็ก เพราะตัวเองเป็นคนทำงานเยอะ แล้วเวลาที่มีคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันมาจีบมาคุยด้วย เหมือนรู้สึกคุยกันไม่รู้เรื่อง เราชอบคนที่โตกว่า เพราะเขาจะให้คำแนะนำเรา อย่างเช่น เวลาเราทำอะไรผิด ถ้ามีแฟนวัยรุ่นด้วยกันก็จะคอยซ้ำเติมกันมากกว่า อีกทั้งก่อนหน้านี้นักแสดงสาวแถวหน้าอายุกว่า สามสิบ ปี เงาะ กชกร ที่วันนี้มาเผยมุมมองความรักเป็นยังไงบ้าง พร้อมเล่าเหตุการณ์สุดช็อกกับการผ่าตัดครั้งใหญ่ ที่ถึงขั้นต้องเปลี่ยนไตผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ พี่เงาะจะถูกวางตัวให้เป็นบทนำตลอด ต่อให้ไม่ได้เป็นนางเอกหรือเป็นตัวร้ายชัดๆ แต่บทต้องเด่นมากๆ เรียกว่ามีเนื้อเรื่องให้เล่นอยู่ แต่บางเรื่องก็มีนิดหน่อยที่หลวมตัวรับเล่น คือคุยกันไม่ชัดเจน ถ้าพูดถึงบทบาทแม่ นี่คือตัวท็อปคนหนึ่งเลยที่ผู้จัดต้องนึกถึง แต่วันที่เปลี่ยนเธอเป็นแม่แล้วผู้ใหญ่วางเธอ มาเล่นบทให้เป็นแม่หน่อย ซึ่งตอนนั้นอายุพี่เงาะก็ยังไม่เยอะ ตอนนั้นรู้สึก fail ไปเลย อย่างที่บอกตอนแรกๆพี่ได้รับบทบาทเป็นตัวสอง เป็นตัวเด่นมาตลอด ก็ยังเล่น เป็นเพื่อนนางเอกบ้างไปสักพักผู้ใหญ่บอก เงาะเดี๋ยวมารับเล่นเรื่องนี้ รับบทเป็นแม่ เราก็แบบช็อกนิดนึง ตอนนั้นอายุยังไม่ถึง สามสิบ เลย ยังรับไม่ได้ แล้วช่วงนั้นประกอบกับว่าเรามีธุรกิจอาหารเสริมเข้ามาด้วย กำลังศึกษาอยู่ เรา plan ตัวเองไปเป็นนักธุรกิจดีกว่าไหม ตอนนั้นเรายังไม่น่าเหมาะกับบทแม่ เรียกได้ว่าเกือบจะทิ้งวงการไปเพราะคำว่าบทแม่ ถูกต้องทิ้งวงการไปเลย ห้า ปีโดยไม่รับละครเลย เรายังคิดว่าตัวเราไม่ถึงขนาดจะต้องบทแม่ยังเล่นเป็นเพื่อนนางเอกได้ เล่นเป็นตัวสองตัวสามได้ แล้วอยู่ดีๆมาเปลี่ยนเป็นบทแม่เราก็จะถึงไหม ลองเปลี่ยนไปทำธุรกิจก่อนไหม แล้วตอนนั้นก็มีโอกาสมาด้วย ก็ไปศึกษาธุรกิจก่อนดีกว่า ตอนนั้นถ้ามันดีอาจจะไม่กลับเข้าวงการอีก และหลังจากธุรกิจมันเริ่มดี แล้วก็มีคนติดต่อเข้ามาพอดี ถ้าเรารับละครอีก มันก็ช่วยธุรกิจที่เราทำอยู่ มันก็ยังเอื้อกันได้ ก็ลงมารับบทแม่เรื่องแรก หลังจากนั้นก็แม่มาเรื่อยๆ ตอนอายุ สี่สิบเจ็ด พี่เงาะเคยป่วยหนักอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วพี่ก็หายแวบหนึ่ง จริงๆ เรื่องไม่สบายไม่มีใครรู้เลย นอกจากครอบครัวแล้วก็คนรอบข้าง แต่คนในวงการบันเทิงไม่เคยรู้ พี่เปิดที่นี่ที่แรกเลยนะ อยากให้เป็นประสบการณ์ในการดูแลระหว่างการใช้ชีวิต พี่เงาะผ่านกระบวนการผ่าตัดไตที่เสื่อมออกพี่ไม่ได้ผ่าตัด แต่พี่วางทับ ตอนนี้มีสามไตของเราจะค่อยๆเสื่อมไปจนไม่ทำงาน ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ของน้องทำงานอยู่